ต่อไปเป็นบทที่3 Unit 3 Business Appointment การนัดหมายทางธุรกิจจุดประสงค์ของการนัดหมายทางธุรกิจผู้เรียนจะสามารถฟังและพูดเกี่ยวกับการนัดหมายทางธุรกิจเขียน กำหนดการเกี่ยวกับทางธุรกิจอ่านบทความเกี่ยวกับการนัดหมายซึ่งเป็นวัฒนธรรมเกี่ยวกับการนัดหมายทางธุรกิจ objectives the learner s will be able to 1. listen and speak about business appointment 2. Write the schedule about business. Three. Read the passage about business appointments cultures. Language focus: ภาษาที่เราจะใช้ในการนัดหมายทางธุรกิจ. When you do business, you have to make an appointment with other business people. there are many ways to make an appointment with them as follows เมื่อเราทำธุรกิจเราต้องทำการนัดหมายกับนักธุรกิจคนอื่นซึ่งมีหลายวิธีที่เราสามารถนัดหมายทางธุรกิจดังนี้ making appointments fax telephone อีเมลเทคโนตเมโมโดยวิธีต่างๆได้แก่การนัดหมายทางธุรกิจโดยแฟกซ์หรือโทรศัพท์หรืออีเมลหรือการจดโน้ตหรือการส่งเมโมหรือบันทึกช่วยจำ Making a n appointments ในการสนทนาหรือการนัดหมายทางธุรกิจเราสามารถใช้ประโยคดังนี้ I'd like to make an appointment with you. I'd like to make an appointment with John. Could I have an appointment with you? Could I have an appointment with John? I'm calling about Our appointment with John on the 19 t th February. ประโยคที่หนึ่งเราต้องการนัดหมายทางธุรกิจกับคนที่เราพูดถึงหรือกล่าวถึงเช่น mm hmm. I'd like to make an appointment with you ซึ่งเราต้องการนัดหมายกับเขาโดยตรงหรือเราต้องการนัดหมายกับคุณจอหนเราสามารถพูดว่า I'd like to make an appointment with John. หรือเป็นการขออนุญาตในการนัดหมายเช่น Could I have an appointment with you? หรือต้องการขออนุญาตพบคุณจอห์เช่น Could I have an appointment with John? ในการนัดหมายเราสามารถนัดหมายทางโทรศัพท์เช่น I'm calling about our appointment with you on the 19 t h February. ถ้าเราต้องการโทรศัพท์เกี่ยวกับการนัดหมายเราก็คุยกับเขาโดยตรงว่าเป็นเรื่องที่เราได้นัดพบกันในวันที่19กุมภาพันธ์หรือหากเราไม่ได้โทรหาโดยตรงกับคุณจอ เราก็อาจจะบอกกับผู้รับทางโทรศัพท์ว่า I'm calling about our appointment with John on the 19th February เราต้องการคุยทางโทรศัพท์หรือที่กำลังโทรมาเกี่ยวกับการนัดพบกับคุณจอห์นในวันที่19กุมภาพันธ์ Could we meet sometimes next week หรืออาจจะเป็นการ ขออนุญาตหรือขอล้องว่าจะพบกันในสัปดาห์หน้าในบางเวลาได้หรือไม่ I like to arrange a meeting เราต้องการที่จะมีการนัดพบกัน Can I have an appointment to see you please ขออนุญาตพบคุณหรือ Can we meet to talk about our reports เป็นการขออนุญาตคุยเกี่ยวกับรายงานหากผู้ที่เราต้องการนัดหมายไม่สะดวกหรืออาจจะถามเวลาที่จะพบกันเช่นเราจะกำหนดวันหรือเวลาที่เราจะพบกัน หรือการแนะวันเวลาที่จะพบกัน Fixing suggesting a time How about Friday Friday morning How about Friday morning แล้ววันศุกร์ช่วงเช้าล่ะเป็นไงบ้าง What about this afternoon What s about this afternoon ช่วงบ่ายได้ไหม Are you c o n v e n i e n c e on Monday Are you available on Monday? คุณสะดวกในวันจันทร์หรือเปล่า Would Friday be convenient? วันศุกร์สะดวกไหมหรือ Would 1.30 be okay? Would 1.30 be okay? วันเวลาบ่ายโมงครึง่งได้หรือไม่ ประโยคนี้ก็เป็นการกำหนดเวลาและแนะนำเวลาเช่นกัน How about Friday morning? หรือ What about this afternoon? Are you convenient or available on Monday? Or would Friday be convenient? Would 1:30 be okay? Shall we say Friday? Does Friday suit you? When would suit you? How w o u l d Sunday evening be, or what about the 1 7 t h of December at 10? ประโยค When would suit you, วันไหนที่เหมาะสมหรือวันศุกร์เหมาะสมหรือไม่แล้วชว่วงเย็นวันอาทิตย์ ได้หรือเปล่าแล้ววันที่17ทธันวาคมเวลาสิบโมงเป็นไงบ้างขอ,อนัดพบได้หรือเปล่า Refusal การตอบปฏิเสธเราจะใช้คำตอบไปนี้หรือประโยคหรือสำนวนต่อไปนี้ Sorry I'm busy all day I'm sorry that return difficult I'm afraid I can't because I'm having a meeting. I'm sorry, I'm tied up. I'm afraid I won't make it. I'm afraid I don't have any time on Monday. ขอโทษฉันยุ่งทั้งวันหรือ,อฉันขอโทษซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ยุ่งเล็กน้อยหรือยากที่จะพบคุณ ฉันเกรงว่าฉันไม่สามารถเพราะว่าฉันมีประชุมฉันเสียใจที่ฉันยุ่งฉันเกรงว่าฉันจะไม่สามารถนัดพบได้หรือฉันเกรงว่าฉันไม่มีเวลาในวันจันทร์ fixing another time เมื่อเราไม่สามารถหรือบุคคลที่ต้องการนัดพบไม่สามารถที่จะพบได้ในวันนั้นเราอาจจะบอกเวลาหรือวันอื่นเช่น What about Friday? Are you convenient on Friday? Or are you available on Friday? Are you free on Friday? ประโยคเหล่านี้เป็นการแนะนำวันเวลาอื่นอาจจะเป็นวันศุกร์หรือเป็นเวลาอื่น postponing the appointment หากเสนอแนะแล้วในวันเวลาดังกล่าวไม่สะดวกที่จะนัดพบสามารถเลื่อนการนัดพบเช่น I'd like to make another appointment ฉันต้องการที่จะนัดพบอื่นในครั้งต่อไป Can we meet Wednesday instead เราสามารถพบในวันพุธแทนได้หรือไม่ We can rearrange the meeting เราสามารถจัดการพบอีกหรือไม่ Could I change my appointment to Monday? ฉันสามารถเปลี่ยนวันพบวันนัดพบเป็นวันจันทร์ได้หรือไม่ Canceling the appointment หากไม่สามารถที่จะนัดพบในวันเวลาใดๆก็ตามเราสามารถยกเลิกการนัดพบดังนี้ Could we cancel our appointment? I just like to cancel my appointment. I need to cancel our appointment. ประโยคเหล่านี้เราสามารถขอยกเลิกการนัดพบหากมีการขอหรือจำเป็นที่จะต้องยกเลิกการนัดพบ Responding to postponing, canceling the appointment. การตอบเมื่อมีการขอเรื่อนพบหรือนัดพบหรือการยกเลิกการนัดพบได้แก่ no problem it doesn't matter it's all right that's all right yes i think so อันนี้เป็นการบอก no problem ไม่มีปัญหาหรือไม่เป็นไร it doesn't matter หรือ it's alright okay ตกลงหรือ that's alright yes I think so ฉันก็คิดเช่นนั้น confirming the appointment I look forward to seeing you then see you on Sunday at 5:30เราสามารถยืนยันการนัดพบก่อนที่เราจะ หยุดการสนทนาหรือการคุยทางโทรศัพท์เช,ช่นฉันตั้งตารอคอยที่จะพบคุณหรือพบกันวันอาทิตย์เวลาห้าโมงครึ่งต่อไปจะเป็นการฝึกฟังบทสนทนา Listen to the conversations and practice Conversation o บทสนทนาที่1เป็นการพูดคุยทางโทรศัพท์เกี่ยวกับการนัดพบดังนี้ I'd like to make an appointment with you about my product and c n you t ตอบ Certainly when we meet How about tomorrow afternoon? What time? At 2 p.m. That will be fine. See you tomorrow. See you. บทสนทนาที่หนึ่งเป็นการตอบรับการนัดหมายในวันเวลาบ่ายสองโมงซึ่งทั้งคู่ก็สามารถนัดพบกันเรื่องเกี่ยวกับสินค้า Conversation th 2บทสนทนาที่2เป็นการพูดคุยทางโทรศัพท์ระหว่าง g o l i a and Kenny Good afternoon I IT Could I have an appointment with Charles on Monday I'm sorry he is going to Singapore on Monday Is he convenient on Friday Yes of course That's great. I will meet him at 9 a.m. Thank you. You're welcome. Goodbye. Goodbye. บทสนทนาที่สองขอนัดพบคุณชันในวันจันทร์ซึ่งไม่สามารถที่จะพบได้เพราะคุณชาวจะไปสิงคโปร์ในวันจันทร์ก็เลยขอนัดเป็นวันศุกร์เวลา9โมง เชา้าซึ่งทั้งคู่ก็สามารถนัดพบกันในวันดังกล่าวได้แบบฝึกที่หนึ่งลองฟังบทสนทนาแล้วเติมคำในตารางด้านล่าง schedule note that times ลองเติมข้อความเกี่ยวกับวันที่ เวลา1 meet sales and service manager to discuss internet system services ลองฟังดูแล้วกรอกวันที่และเวลาลงในตาราง 2. meeting about contact ลองกรอกในหมายเลข3และหมายเลข4 ต่อไปเป็นการฝึกบทสนทนา Practice t to แบบฝึกที่สอง Work in pairs Groups low pay one more phone call to e p f o r e your client's company and make an appointment for next week Use your own company information's ลองฝึก สร้างบทสนทนาเกี่ยวกับทางโทรศัพท์เป็นการนัดพบลูกค,ค้าในสัปดาห์หน้าซึ่งใช้ข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทของตนเองต่อไปเป็นการฝึกอ่าน practice t แบบฝึกที่3 read the passage and answer the questions ลองอ่านบทความและ ตอบคำถามต่อไปนี้ 1. What is the first step in selling business products or services? 2. What do you first when you make an appointment? 3. What is the best a c complete talking about the benefits offers? ลองอ่านและตอบคำถาม How to make a business appointment? Making a business appointment is the first step in selling your business products or services. You are selling yourself, and the meeting is sell more than any time else. Calling another business to schedule your first important can be straightforward, but as long as you are properly. Prepare and confident in your approach. You will feel more relaxed and the experience will go more smoothly. Instructions 1. Prepare your opening statement. This is your main sales pitch for the appointment. You should type a short script that introduces you and your company and be free to why you want an appointment. 2. Speak in a positive tone with words that will get the listener's attention. This is best accomplished talking about the benefits you can offer. 3. Ask for a meeting. Do you want to present various options? For example, what day next week will be good? Another tactic: Will Tuesday or Thursday be best for you? This will increase the chances of gaining agreement. Long answer questions.